สวัสดีค่ะ วันนี้มี่จะมาแนะนำท่าง่ายๆนะคะสำหรับผู้เริ่มต้นนะคะในการโบกธงคู่ค่ะ วันนี้มีสามท่ามาฝากลองดูแล้วก็ทำตามกันได้เลยนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ